อยู่ว่างไม่ได้จริงๆ เที่ยวตลอดค่ะ วันนี้นะคะเรานะคะจะพาทุกคนค่ะ ไปเที่ยวฟาร์มจระเข้นะคะ แห่งเดียวในจังหวัดพิษณุโลกทุกคน ปัทมานนท์ฟาร์มนั่นเองนะคะ เราสองคนเนี่ยเคยพาทุกคนนะ มาเที่ยวนะคะ ฟาร์มนี้เมื่อ 2 ปีที่แล้ว อยากจะบอกว่าตอนนี้เขาพัฒนาปรับปรุงดีขึ้นเยอะมาก และที่นี่นะคะขึ้นชื่อห้องน้ำรสจ้ามาถึงนะคะนี่เลยโอ้โหร่มไม้คือสวยแล้วก็มีนะคะการปล่อยนะคะไอ้น้ำให้เราได้สดชื่นกันด้วย วันนี้นะคะเราก็ขับบอนวิวนะคะที120มาอุ๊ยคุณขาตรงนี้เป็นภาพ signature ทุกคนต้องมาถ่ายรูปกันนะคะอ้ายโดนน้องขบแล้วนะคะ นี่เลยค่ะ มาต่อกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูซิว่าที่นี่นะคะ เป็นฟาร์มจระเข้ของแท้จริงหรือเปล่าว้ายคุณค่ะมีจระเข้น้อยด้วยนะคะ มีแบบ staff นะให้ทุกคนแบบโอ้ยมีเท้าเอวด้วยนะคะ น่ารักมากๆค่ะ นี่เลยนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์นะคะ จากหนังจระเข้แท้ๆนะจ๊ะใครที่อยากใช้กระเป๋าจระเข้ค่ะคุณค่ะ โอ้โห มากันที่นี่ได้เลยจ้า เข้ามาด้านในนะคะแอร์เย็นฉ่ำค่ะทุกคนค่ะ นี่เลยเป็นส่วนของคาเฟ่นั่นเองค่ะ ท่านไหนที่พาลูกๆหลานๆมานะคะ บอกเลยว่าคุณสามารถพาเด็กๆมาที่นี่ได้นะคะ เพราะว่าเขามีลานกิจกรรม มีเป็นสวนสัตว์น้อยๆให้ทุกคนด้วย มีไอศครีมนะคะ แล้วก็มีในส่วนของนี่เลยค่ะ มุมกาแฟมุมเบเกอรี่ก็มีจ้าทุกคนจ้าซึ่งอยากจะบอกว่าเดี๋ยวเราจะมาชิมให้ดูนะว่าอร่อยสมคำร่ำลือหรือเปล่า แต่ก่อนอื่นก่อนใดค่ะ เราอดรนทนไม่ไหวคิดถึงนุงอะนะคะ ไปหานุงจระเข้ก่อนนะคะ คาดว่าน้องๆน่าจะหิวกันแล้วค่ะ เราก็เลยพาทุกคนนะคะ ไปไหนเอ่ย ไปไหนเอ่ย ไปให้อาหารจระเข้กันจ้า โดยที่อัตราค่าบริการนะคะคือถูกมากๆทุกคนนะคะ ก็จะเป็นถังละ 20 บาทเท่านั้นแล้วก็มีบริการถุงมือไว้ให้ด้วยนะคะโอ้ยน้องน่ารักจังเลยนะคะ น้องค่อยๆคืบคลานมาหาเรานะคะ สงสัยคิดถึงเราแน่ๆเลยนะคะ ดูสิดูสิดูดูดูนะคะ ทุกคนจ๋าโอ้อันนี้เขาเรียกเพื่อนมาแล้วนะคะ เพื่อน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 มาหาเร็วมาหาพี่ๆสองคนเร็วนะคะเราก็รู้สึกปลอดภัยมากๆ <laughs> นี่เลยนะคะ ทุกคนค่ะเราก็นะคะ เริ่มมานะคะที่จะให้อาหารกันแล้วนะคะ ก็ใส่ถุงมือก่อนแล้วก็นะคะ ค่อยๆหย่อนน้องอ่ะอ้าปากใช่ไหมอ้าปากรับไปเลยคนแรกนี่เลยค่ะ <laughs> โอ้ยน่ารักจริงๆนะคะ ทุกคนค่ะ แต่ว่านะคะ อย่าไปอยู่ใกล้เลยเนาะอยู่แค่นี้ก็พอแล้วนะคะ ใครที่พาลูกๆหลานๆมาไม่ต้องกลัวนะคะ เขามีในส่วนของตะแกรงนะคะ ป้องกันการตกแต่ว่า ผู้ใหญ่ก็เป็นคนให้ละกันเนาะ <laughs> แล้วตรงส่วนนี้นะคะก็เป็นลานกิจกรรมค่ะ ก็จะสามารถนะคะแบบโรงเรียนอะไรเงี้ยมาจัดทัศนศึกษาได้นะเออทุกคนค่ะ แล้วก็มีอาหารนะคะที่ทำจากเนื้อจระเข้ด้วยนะคะ แต่วันนี้เราสองคนก็ไม่ได้รับทานนะคะ น้องเนื้อจระนะ เพราะว่าอยากมาทานไอติมแล้วก็อยากมาทานนะคะที่เป็นกาแฟสดมากกว่านะคะ เติมความสดชื่นนะอ่ะทีนี้นะคะเราหลังจากที่เราให้อาหารน้องจระเข้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เลยเห็นไหมทุกคนเขามีแบบเป็นสวนสวยๆนะคะ แล้วก็อ่ะเดินกลับเข้ามาใหม่อีกทีหนึ่งนะคะ เราก็อากาศค่อนข้างร้อนนะคะ วันที่เราไปกันเนาะก็นี่เลยค่ะ ได้ไอติมมาหนึ่งแท่งแล้วก็สั่งนะคะ กาแฟมาหนึ่งแก้วจ้าคุณชายทำอะไรเอ่ยคุณชายโอ้ยเขาเป็นคนรักสัตว์มากทุกคนจ๋าเห็นสวนสัตว์ไม่ได้นะคะ เขาจะต้องมีการลงไปถ่ายด้านล่างนะคะ ใต้ต้นไม้ก็จะมีนะคะ ในส่วนของกรงนกเอ่ยนะคะ กรงหนูแฮมสเตอร์เอ่ยนะคะ ก็สามารถไปให้อาหารได้ หลังจากนั้นนี่เลยค่ะ เราก็มาสัมภาษณ์นะคะพี่ๆนะคะที่เป็นเจ้าหน้าที่นะคะ เพื่อที่จะช่วยนะคะ โปรโมทการท่องเที่ยวในจังหวัดนั่นเองทุกคนได้อะไรเลยนะคะเอาละค่ะทุกคนค่ะอู้กาแฟสดอร่อยนะ ทุกคนว่าไม่ได้นะคะ กาแฟสดอร่อยมาก แล้วก็ใครที่นะคะ อยากมาถ่ายรูปสวยๆแนะนำที่นี่ได้เลยนะคะ วันนี้เรานะคะขับเป็นนะคะ Triumph นะคะ Bonneville T120 ใครอยากดูรีวิวเต็มๆ ดูที่ช่องซิ่งกับชายได้เลยนะคะ และขอบคุณนะคะศูนย์ Triumph พิษณุโลกมากๆค่ะ ใครยังไม่ได้ดูงาน DGR ไปดูกันด้วยนะจ๊ะ